สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะลุงคริสก็ขอเชียร์นะคะ กาแฟนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะถึงที่นาแล้วล่ะค่ะแล้วก็ วันนี้จะออกไปนะคะ จะออกไปก็จะไปทำต้มแซบนะคะ ส่วนต้มแซบวิธีทำนั้นจะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่ที่เราออกไปวันนี้นะคะ พอดีวันนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาหาเรานะคะ ประมาณ 3-4 คนนะคะ ก็จะมีโฟร์แมนนะคะ มีคนมาส่งเฟอร์นิเจอร์ระเบียง ห้องทำงานป้าเพชรซี่นะคะ แล้วก็มีชุดเตียงนอนนะคะของ SB ห้องเป็นห้อง guest room หรือว่าห้องรับแขกหรือว่าพูดง่ายๆก็คือห้องของแม่ลุงคริสนั่นเองนะคะ แต่ลุงคริสก็จะเอาตู้เสื้อผ้าแม่มาใช้นะคะ You จะ use your the box for shirt for your mama for your shirt yes
Yeah.
Agree นะคะ agree <laughs> ไม่ใช่ใช่ agree ไหม agree or
Why you say for my mama?
ว้าว because it room from your mama ไง we make for her
It's the guest room.
Guest room นะคะ หรือว่าก็เป็น room ของแม่ลุงคริสนะคะแต่ว่าเวลาใครมาเยี่ยมเรานะคะ อย่างครอบครัวเราอะไรอย่างนี้ก็สามารถพักได้นะคะ ก็คือต้องมานะคะ ไปทำงานที่อื่นมาไม่ใช่ไปอยู่กับที่แล้วมาอย่างนี้ไม่ให้อยู่นะคะ ไม่เอานะกลับไปนอนบ้านคุณนะคะ อันนี้พูดเล่นนะคะ ก็นี่แหละค่ะวันนี้เราก็เลยจะออกไปรอต้อนรับพวกเขานะคะรอต้อนรับพวกเขากันก็ SB เนี่ยของชุดห้องนอนห้องรับแขกเราเนี่ย คงจะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างจะหลายชิ้นนะคะ ก็จะมีทั้งเตียงนะคะโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตู้เสื้อผ้าบล็อกเก็บของนะคะ ก็ 5-6 ชิ้นได้นะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการประกอบนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ pre-order ก็คือเวลาใครสั่งเขาถึงจะทำแล้วเขาก็มาประกอบที่หน้างานเอานะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นมีใครมาบ้างหน้าตาความหล่ออลังการงานสร้างเวอร์หรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่นาค่ะ ส่วนโซดานะคะ โซดาก็เหมือนเดิมนะคะ นางก็อยากจะโผล่หน้าออกไปตรงกระจกนะคะ แต่ลุงคริสไม่เปิดให้อ่ะตอนนี้ลุงคริสเปิดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกลัวคนอื่นเขาจะว่านางก็เอาหน้านะคะ หน้ายาวๆของนางตีลมนะคะ หรือว่าลมตีหน้านางนะคะนางชอบค่ะ นี่ค่ะ ผมเอ้ยไม่ใช่ผมขนปลิวไสวเลยนะคะ ปากเบี้ยวไปแล้วตุย ลมตีแรงไปหรือเปล่าลูก ระวังปากจะเบี้ยวนะ ว่าไง นั่นนะคะ เห็นไกลๆไหมคะ น่าจะเป็นรถเฟอร์นิเจอร์ ชุดที่นอนของ SB ของเรานะคะ น่าจะใช่นะคะ เมื่อกี้เขาโทรถามอยู่ว่าเอาไว้ห้องไหนกันแน่นะคะ เขาก็งงนะคะ เขากลัวว่าหลังจากที่เรา หลังจากที่เขาประกอบแล้วมันจะย้ายยากนะคะ เราก็เลยบอกเรากำลังจะถึงแล้วนะคะ ใช่ค่ะ น่าจะเป็นรถของเฟอร์นิเจอร์ เครื่องนอนนะคะ ชุดห้องนอนของเรานะคะ โอเค เข้าไปเลยจากคริส
Mm-hmm.
เออฮะภาษาลุงคิดบอก อ้าว ใช่ชุดเดิมไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ ใช่ชุดเดิมที่เคยมาประกอบห้องครัวให้พี่ไหมของ SB นี่แหละค่ะ ขึ้นไปเลยชั้น2เลยค่ะ ขึ้นไปเลยห้องที่ติดเดี๋ยวพี่ไปบอก โอเค เดี๋ยวพี่ไปบอกช่างเขาก่อนนะคะ โอเคนะคะ น้องเขาก็กำลังยกของมานะคะ ดีประตูกว้างนะคะ ดีหน่อยประตูกว้างเวอร์วัง โอ้โห มันหลายชิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ แหม ว่าแล้วต้องเจอกันอีก โอ้โห หลายชิ้นมาก นี่แหละค่ะ ห้องนี้แหละ
พี่วางแบบไหนพี่
ก็หันหัวไปทางทิศเหนือนะคะ ค่ะ ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้ว
ตู้เหรอครับ
ตู้ก็จะอยู่โซนนี้เป็นตัว L ค่ะ เป็นตัว L นี่ เห็นไหมอันใหญ่ตรงนี้ ที่ตรงนี้มันจะมีอยู่มุมหนึ่งเป็นเล็กเล็กไซส์เนี่ย พี่วัดแล้ว พี่วัดขนาดแล้วจะอยู่ตรงนี้
ครับ แล้วก็ไอ้ช่องอายุตรงต่อไปั
ต วมันจะเป็นตัว L อย่างนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ โต๊ะเครื่องแป้งก็อาจจะเอาไว้มุมนี้ แต่ที่นอนตรงนี้
ครับผม
ค่ะ
เก้าอี้ครับเก้าอี้พักผ่อน
เก้าอี้พักผ่อนห้องนู้นค่ะ ห้องเล่นเกม แฟนพี่เขาจะได้แบบว่า โอ้โหนะคะ หลายชิ้นเลยนะคะ ของ SB นะคะ ห้องนี้จะเป็นของ SB ดูค่ะ คอนเซปต์นะคะ SB คอนเซปต์ <laughs> อันนี้มันพยาค่าเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้โซฟาของเราวันนั้นนะคะ ก็มาส่งเรียบร้อย นะคะหลายชิ้นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นกล่องอยู่ดีมาทันค่ะ ดีมาทันเขา หลายชิ้นมากเลย ก็ต้องดูตอนที่เขาค่อยมารีวิวตอนที่เขาประกอบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ และ 11 โมงนะคะ ก็จะมีช่างแอร์นะคะ เขาก็จะมาเช็คแอร์ตัวนี้นะคะ ให้เราเหมือนน้ำยาแอร์มันรั่วยังไงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามา โอเคนะ เดี๋ยวพี่ปล่อยให้ทำงานนะ เดี๋ยวพี่จะไปทำต้มแซบวันนี้จะเลี้ยงต้มแซบ ซื้อซี่โครงหมูมาแต่แรกจะเอาซี่โครงอ่อนซี่โครงอ่อนไม่มีที่โลตัสมีแต่ซี่โครงแข็ง
ผมเห็นรถพี่อยู่ในปั๊มเมื่อกี้อยู่เลยมา
บอก เลอ
จำสีรถได้ไหมครับ
เลอจำสีมันไม่เหมือนชาวบ้านเลยใช่ไหมสีส้มเลยค่ะรถเราไปที่ไหนอะจนตำรวจเขาเบื่อหน่ายมากเลยค่ะโดนจับหลายรอบแล้วอีตรงนี้
เมื่อกี้มาโดนป่ะพี่
พี่รีบบึ่งเลยค่ะพี่โดนหลายรอบแล้วเขาก็มองตามพี่บอกเขาบอกให้พี่ไปทำป้ายใหม่ป้ายมันจืด ก็บอกเขาว่ากำลังจะไปทำค่ะกำลังมาเดือนหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็จะไปทำจริงๆค่ะเดี๋ยวเขาจะหน่ายเอาก็แค่ป้ายทะเบียนเดียวข้างหลังมันจืดไงสีจืดตอนนี้นะคะ ช่างแอร์ของเราก็จะมาเติมน้ำยาแอร์ให้เรานะคะ ค่ะน้องๆเขานะคะ เนี่ยค่ะ คือที่วันนั้นเขาอยู่กันดึกๆนะคะนี่เขากำลังมา เติมน้ำยาแอร์ให้เรานะคะห้องนั้นแหละ ห้องใหญ่ของเรานั่นแหละค่ะ ก็ตอนนี้นะคะน้องๆเขาก็ กำลังจะหาบันไดนะคะเขาต่อบันไดไม่ได้ พอดีบันไดมันไม่ถึงนะคะเขาจะต้องไปเอาท่ออะไรไม่รู้อะตรงนู้นน่ะที่เจาะออกมาแรกๆอะ เดี๋ยวไปตามดูก่อนนะคะทำไมเนี่ยค่ะช่างสีเขาก็มาทิ้งบันไดไว้นะคะนอนเอ้งเม้งอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะมาเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆอีกนะคะแต่เขาบอกว่ามันไม่ยาวพอ นี่ อ๋อนี่ค่ะเขาจะต่อแบบนี้ ระวังนะตอกนะตั้งเด้อเธอ อ๋อเขาจะขึ้นไปตรงนู้นนะคะตรงเห็นไหมท่อขาวๆน่ะ พี่ว่าหน้าต่างบานนี้น่าจะปิดก่อนไหม บันไดมันไม่เลื่อนไปฟาดเหรอ แตกมาไม่คุ้มนะเธอบ้านเขายังไม่ส่งบริษัทสร้างบ้านเขาไม่ยอมนะเพราะว่าเขาให้เขามานั่งจ่ายเองเพราะว่าเขายังไม่ส่งบ้านให้พี่นะเพราะยังอยู่ในสัญญาของบริษัทรับสร้างบ้านอยู่นะเขายังไม่ส่งบ้านให้พี่นะ พี่ว่าไปปิดให้มันสนิทก่อนไหมก่อนจะปีนขึ้นไปน่ะ บางทีแบบว่าไม่ปิดแล้วเกิดบันไดแบบตอนเราขึ้นน่ะแล้วมันถลายมาฟาดกระจกเขาอ่ะ เขาไม่ยอมแน่มาทำของเขาก็ต้องให้เรารับผิดชอบแน่แหละเพราะบ้านยังไม่ได้อยู่ในกรรมสิทธิ์พี่ยังอยู่ในกรรมสิทธิ์ของผู้รับเหมาอยู่ พี่ถึงบอกว่าต้องทำอะไรเอาปลอดภัยไว้ก่อนไหม เพราะว่าบริษัทเขาไม่ยอมแน่ นะคะ ให้เขาไปปิดหน้าต่างนะคะ อ๋อเขาจะเข้าไปตรงท่อตรงนั้น ดูท่ออีตรงขาวๆที่มันต่อออกมาจากเครื่องข้างในนะคะ ปิดอย่างนั้นดีกว่าเวลาบันไดเกิดมันไถไปไถมา มันก็อย่างน้อยๆมันก็จะได้ไม่ไปฟาดหน้าต่างเขา เพราะเดี๋ยวโฟร์แมนก็จะออกมาอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปทำหน้าต่างแตกเนี่ย
นี่มันจะ นี่มันเป็นเซียวเลยครับ
คนแก่บ่ได้เฮ็ดซ้ำ
วันนี้จะไปไหนต่อคะมีชาร์ปเนี่ย
มีไปอำนาจครับ
ไปแอร์
ไปเครื่องซักผ้าครับเป็นเครื่องซักผ้า
อ๋อเครื่องซักผ้าอ๋อไปส่งเขาแล้วก็ติดตั้ง อ๋อ ไปแล้วนะคะ น้องเขาตัวเล็กดีหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรพอขึ้นไปมันก็มีชานพักของบ้านอยู่นะคะก็ไม่ค่อยน่านเท่าไหร่นะคะ มันสูงค่ะ ดีมันมีชานพักค่ะถ้าเกิดเป็นบ้านเรียบๆมันก็อย่างนี้เอียงเอิงมันก็มีชานพักชานเพิก นี่ค่ะเขาจะมาเชื่อมตรงนี้ คนทำก็ทำนะคะ คนมัดก็มัดต่อไป เนี่ยค่ะรับรองนะคะ อ๋อนะคะเขาไปเชื่อมเอาฝาออกแบบนั้น อ๋อนี่ค่ะ เนี่ยที่เขาว่าเขาจะมาเปิดดูตรงนี้ตรงนี้นะคะ
เป็นไหนข้างล่าง
ข้างล่างโอเค perfect
เนี่ยผู้ดันมาเลย
ข้างล่างโอเค
คันรุดนี่มันสิดีดไปก่อนมึง
เออ
ยังสองคนนั่งก่อน
คือมันขันไม่สะดวกค่ะคนที่มาติดชุดแรกมันก็เลยทำให้น้ำยารั่วค่ะเพราะว่ามันสูงไง แต่แรกป้าเพชซี่คิดว่ามันจะเป็นแค่ตรงท่อไอ้ตรงไอ้เนี้ยค่ะอีเครื่องเขาเรียกอะไรนะเครื่องตั้งข้างนอก
คอมเพรสเซอร์ครับ
เครื่องมิกเซอร์เขาบอกว่าไม่เกี่ยวค่ะตรงนี้ไม่รั่วเพราะว่าไม่มีอะไรหยด
คอมเพรสเซอร์
แต่ไอ้ตรงนั้นค่ะไอ้ตรงที่จำเข้าไปในแอร์ในห้องนะคะ เพราะว่าทำวันนั้นมืดไงฮะมันมืดแล้วคนขันก็ขันแบบ มันก็แบบมันต้องใช้บันไดสูงแบบนี้เนาะก็เลยไม่สะดวกมันก็เลยดูไม่แน่นในนี้น้องเขาก็ต้องมาขันใหม่ แล้วก็เติมน้ำยาแอร์ใหม่
โอ้ย
ก็โอเคแล้วล่ะค่ะตอนนี้
ลบมันวิ่งมองลบ
ดีตัวเล็กค่ะถ้าตัวใหญ่นี่ บันไดนะคะ
เสียเปรียบตรงนี้นะครับตัวเล็กกว่าเพื่อน
เออฮะ คนตัวเล็กก็เลยโดนจับขึ้นเลยนะคะเป็นบันไดลิงเลยนะคะ ใช่ไหม
มีคราบน้ำมันครับ
เออจริงด้วยนะคะ เขาเจอจุดแล้วนะคะ มีหน้านะเปิดมีแต่ไอร้อนนะคะ
พอซีคันหมดเนี่ย
อือฮะ ขันไม่แน่นจริงๆค่ะ นี่เอาให้มันแน่นไปเลยค่ะ นี่เวลาเขามาเติมน้ำยาแอร์อีกก็ไม่เกี่ยวตรงจุดนี้แล้วใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับ
เออไม่เกี่ยวเลยตรงนี้คือ
ไม่ได้เติมครับก็คือถ้าไม่มีที่รั่วที่ซึมนี่ใช้นานเป็น10 ปีเลยครับ
อ๋อดีค่ะขันไปเลยอ่ะแล้ววันนี้ไม่เติมให้พี่เหรอ มันรั่ว
เติมครับตัวนี้ต้องเติมเพราะว่ามันออกหมดแล้ว
เออมันรั่วไปแล้วใช่อ่ะมันรั่วหมดไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้ต้องไปเติมที่คอมเพรสเซอร์ครับไม่เกี่ยวตรงนี้
อ๋อ
แถมบริษัทนี่เป็น
เหรอแทบจะไม่ได้ขันเลยใช่ไหม
เพราะว่าบันไดมันถึงแค่ตรงนี้ครับตอนแรกแล้วทีนี้
อ๋อ
มันชัน
เขาก็เลยสักๆแต่มันนั่นๆไป
ครับมันไม่มีแรงขันอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็ต้องระวังตัวเองตกด้วยมันไม่ถนัด
เออ เออใช่แล้วมันมืดด้วยวันนั้นน่ะ มันเย็นแล้วอ่ะเพราะพี่ถ่ายคลิปไว้อยู่พี่รู้ มัน
ก็น่าจะแน่นที่สุดแล้วครับตอนนั้น
มาทำห้องเนี้ย เย็นกันแล้ว มันเหมือนจะเป็นเกือบสุดท้าย แล้วก็มาข้างล่างอ่ะ ท้ายสุด อ้าวมาแล้วโฟร์แมนพี่พูดไม่ทันขาดคำพี่ต้องบอกดิ เพราะว่าบ้านมันยังไม่ใช่เป็นของพี่ไงยังอยู่ในอำนาจเขาอยู่ไง สวัสดีค่ะ ทางโฟร์แมนของเราก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน แฟนพี่เขาอยู่ข้างบนนะคะเขารออยู่ห้องกระจกใหญ่เวอร์วังนะคะ ใครคะเนี่ย หยุนเหรอ โอเคค่ะอ๋อยุนไปโอเคโอเค ก็นะคะ <laughs> คนนั่งอยู่ข้างล่างนี่ก็เอาใจช่วยนะคะแต่สบายหน่อยนะคะแต่คนอยู่ข้างบนเนี่ยทั้งหอบนะ <laughs> ทั้งหอบทั้งเสี่ยงทั้งเสียวนะคะ <laughs> คุ้มเลยนะคะงานนี้ คนมาทำงานแบบนี้นะคะกลัวความสูงนี่ไม่ได้เลยนะคะ มากลัวความสูงเนี่ยขึ้นไปนี่สาขาเอ้ยไม่ใช่สาขาสั่นพับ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 เลยนะเนี่ย ต้องคนไม่อย่างป้าเพรชชี่นี่ไม่ได้เลยค่ะกลัวความสูง เราเป็นคนชอบทำงานอยู่พื้นดินนะคะ ต้องคนต้องแบบว่าทำไมก็ต้องเอาแต่วัยรุ่นวัยรุ่นนะคะช่างหลังคาเหมือนกันนะคะมีแต่รุ่นนี้แหละ เพราะอะไรบอกเพราะวัยรุ่นเขา กล้าได้กล้าเสียเขากล้าเสี่ยงอะค่ะช่างหลังคาเห็นไหมที่มา 6-7 คนนะก็อย่างเงี้ยอายุอย่างเงี้ยจะมีคนอายุเยอะอยู่คนเดียวนั่นคือเจ้านายเขา คุมแต่คนที่ขึ้นไปปูนี่มีแต่ ละอ่อนละอ่อนแบบนี้เลยนะคะ นี่คนอายุเยอะจะไม่มีเลยนะคะทำงานที่สูงๆที่ป้า สังเกตมานะคะทำงานที่สูงๆเนี่ยมีแต่ละอ่อนละอ่อนทั้งนั้นเลย เนี่ยเด็กอายุรุ่นนี้เลยนะคะเพราะว่า คือเขากล้านะคะเขาเข้าใจเขาถึงไง ก็มีไต่ มาสูดอากาศด้วยนะคะปกติเวลาคนอ่ะต้องว่ายน้ำขึ้นไปสูดอากาศข้างบนนะคะแต่อันนี้นะคะไต่ลงมาสูดอากาศข้างล่างนะคะ <laughs> สูดอากาศข้างล่างเสร็จแล้วก็ค่อย แล้วค่อยเปลี่ยนขึ้นไปอีกรอบนะคะ นี่คือคนทำงานในที่สูงแต่ถ้าในน้ำนะคะต้องมุดขึ้นไปสูดอากาศข้างบนอันนี้มาสูดอากาศข้างล่าง ส่วนนั้นนะคะรถโฟร์แมนของเรานะคะก็ทักทายกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ จะมานะคะโลโก้บริษัทเขานะคะบริษัทธนเศรษฐ์เจริญทรัพย์นะคะ บริษัทรับสร้างบ้านให้เรานะคะ ส่วนน้องๆเขาก็ให้เขา fix ตรงนี้นะคะ ให้เขา fix ตรงนี้ อ๋อสวัสดีค่ะ ขึ้นไปหาคุณคิดหรือยังคะ อันนี้ใครคะเนี่ยยุนหรือเปล่า ยุ่นโอเคนะคะเดี๋ยวป้าพี่ซี่ขอคุยกับโฟร์แมนเขาหน่อยนะคะโอเค ก็ ตอนนี้นะคะ ก็มีโต๊ะน้ำชามาส่งเราแล้วนะคะบ้านยังไม่เสร็จนะคะเอาโต๊ะน้ำชาก่อนนะคะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลย เข้ามาเลยค่ะนี่ก็มีโต๊ะน้ำชานะคะมาส่ง เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะว่าโต๊ะน้ำชาของเราเป็นยังไง พอดีงงค่ะวันนี้มากันเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้ใครเป็นไผ่ใครเป็นไผ่นะคะ เยอะหลายอย่างนะ <laughs> อุ้ยมากันถูกเก่งอ่ะ มาเก่งมากเลยไม่เคยมาด้วยอ่ะฮะบริษัทที่เราไปนี่ก็ตั้งซุ่มเซนเฟอร์นิเจอร์นะคะอุ้ยเราเพิ่งไปดูค่ะวันนั้นแบบบอกน้องที่เป็นแคชเชียร์ว่าเดี๋ยววันหลังมารีวิวให้อุ้ยเขามีเฟอร์นิเจอร์เยอะมากนะคะเดี๋ยวดูเฟอร์นิเจอร์เขาที่เอาลงให้เรานะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะคือเราเริ่มไปดูของเฟอร์นิเจอร์จะเข้าบ้านนะคะก็เลย ไม่เคยเข้าตั้งซุ่มเซนเลยนะคะที่อุบลนะคะเดี๋ยววันหลังป้าเพรชชี่จะไปรีวิวให้ดูนะคะว่าเขามีอะไรบ้างโอ้โหนี่จะไปส่งที่อื่นด้วยเหรอคะ
อยู่ม่วงเหมือนกันครับ
โอ้โห โอ้โหนี่เขาเยอะมากเลยนะคะ ปาร์ตนี่ค่ะตั
เอาลงมาข้างในเลยครับ
้งซุ่งเซนนะคะ อาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรเลยนะคะ อันนี้ก็รีวิวให้เขาไปเลยนะคะ เดี๋ยวร้านเขาข้างในเดี๋ยวเราไปนั่นถ่ายให้ดูนะคะ ข้างใน โอเค อลังมาก เดี๋ยวขึ้นไปเช็คแอร์แป๊บนะเคส ขอเช็คแอร์ก่อน โอ้วันนี้ คือแบบว่ามากันเยอะนะคะก็เลยงงหน่อยนะคะ โอเค นี่มันต้องอย่างงี้สิ
ครับมีแอร์เย็น
มันต้องอย่างนี้เธอ
เย็นเฉียบเลย
โอ้โห ต้องอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะจะได้มีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เอออันนั้นยังกระเตาอบตายแล้วฉันจะมาอบเตาอบหรือไงเนี่ย โอเคดีมากเลยค่ะโอเค แล้วจะไปกันเลยไหมเพราะนี่แม่พี่เพิ่งจะต้มแซ่บอาจจะรอเป็นชั่วโมง
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวไปงาน
อ๋อโอเคโอเค
ขอบคุณครับพักก่อนไหม
เดี๋ยวพี่ให้ค่า ส้มตำไปซื้อกินกันเองแล้วกันเนาะ โอเค
อันนี้เปิดทิ้งไว้เลยก็ได้
เปิดทิ้งไว้เลยค่ะเปิดทิ้งไว้เลย เช็คดูก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไม่เย็นมากนะคะเดี๋ยวพี่จะได้โทร หลังจากไปอำนาจแล้วจะได้แวะมาที่นี่ต่อ
เย็นแน่นอน
เออฮะการันตีนะ
ครับผม
การันตีตีการันว่ะ
ถ้าได้แก้แล้วเย็นแน่นอนครับ
เออฮะถ้าจะแก้นี่เย็นแน่ใช่ งานอะไรถ้าไม่ได้แก้เนี่ยมันจะไม่ดีไง โอเคแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่มา เดี๋ยวพี่เอา
กลับมานะพี่
จ้าเดินทางปลอดภัยนะคะนี่นะคะไปละ
โทรมาอีกก็ได้ครับ
ก็โอ้ยไม่ค่อยอยากจะโทรเท่าไหร่ขอให้มันเย็นแล้วกันเราจะได้เบางานกันด้วย เออฮะโทรมาแก้นะมันเสียเวลาเนาะทั้งคนทำทั้งคนทั้งคนพี่ก็ขับมาจากเมืองเหมือนกัน แต่ดีวันนี้ถึงนัดมาวันนี้ไงเพราะว่ายังไงมันต้องออกมาอยู่แล้วบางทีแบบเราก็อยากทำงานเราบ้างบางทีมาบ่อยๆก็ไม่ไหวอะงานก็ต้องเสียไป โอเคนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็โต๊ะน้ำชาน้ำเชิงเราให้เขาประกอบกันก่อนนะคะ อุ๊ยอันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะมันอยู่ใต้อยู่แล้วเนาะอันนี้ใหม่ไหมคะเนี่ย
ตัวใหม่ครับ
ใหม่เลยไม่ใช่ตัวโชว์นะ
ใหม่ครับผม
แกะถุงมาเลยครับ
อ๋อโอเค โอเคนะคะ ใหม่เลยนะคะ นี่เพิ่งเอาออกจาก store มาเลยโอเค ให้เขาประกอบก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูโต๊ะน้ำชาของเรากัน นะคะ โต๊ะน้ำชาของเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เอามาไว้ในห้องนี้ก่อนนะคะจริงๆมันต้องตั้งระเบียงข้างนอกค่ะ ตั้งระเบียงข้างนอกนะคะแต่ว่า ตอนนี้ระเบียงข้างนอกต้องให้เขามาเก็บสีเก็บอะไรก่อนก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ คือมันเป็นโต๊ะสำหรับตั้งตรงนี้ ระเบียงนะคะ นี่เข้ามาเลย
แยกหามา
เข้าได้ไหมคะ
นั่นเดียว
ได้เนาะค่อยๆเดี๋ยวจะไปขูดสีก็ได้ค่ะเพราะท่านทรงบ้านค่อย <laughs> เดี๋ยวบริษัทเขากำลังตรวจงานอยู่ <laughs> นี่นะคะ
โอเค
นี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวป้าเพชรซี่ขอเซ็นรับของรับงานก่อนนะคะ ค่ะ อ่ะ ติ๊บเอาไปแบ่งกันนะคะกินข้าวกินข้าว
ขอบคุณครับ
โอเค
เรียบร้อยครับ
พี่ร้อยขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ โอเค นี่นะคะ เดี๋ยว เรามาอยู่นะคะเราถึงจะเอาออกไปนะคะ ถึงจะออกไปตั้งข้างนอกนะคะ มีดอกมงดอกไม้ของเราอยู่ข้างนอก ตอนนี้ก็เอาไว้ในบ้านก่อนนะคะ เอาไว้ในห้องนี้ก่อน